อาจุ๊บแม่หน่อย อาจุ๊บตรงนี้ อาจุ๊บตรงนี้หน่อย จุ๊บตรงนี้หน่อยเร็ว
เรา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 ไปกินข้าวกันนะ
ใครรักแม่
แล้วเราเราก็ล่ะเราไปกินข้าวไหนครับ ไม่เราไปกินข้าว
ไปนอนกันเถอะ
ฮะ
ไปนอนกัน
ฮะ
ไปนอน นอนกัน นอนกันไหม
ไหนเราเราไปกินข้าวไหนครับ
ไปไหนว่าจะไปไหน
แล้วเราไปกินข้าว
อาจารย์ว่าจะกินอะไรวันเนี้ย
เราดูแบบพี่ไหนครับ
บุ๊กกินอะไรวันเนี้ย
เราดูแบบไปข้างล่างนะครับ
ได้ค่ะแล้วเย็นนี้จอมบุ๊กจะกินอะไร
อืม นะ
บุ๊กจะกินอะไรเย็นเนี้ย
นะ
จ๊ะ
นะดูแบบพี่เลย
ได้สิ
ดูพี่ชาด้วยนะ
ได้ครับ
ดูพี่จอแล้วนะ
ได้ครับ
กับเจ้าหมานะวันนี้ก็ ไปตรงนั้นเลยตรงไปตรงนั้นว้าว
แล้วจอมบุ๊กจะกินอะไรเย็นเนี้ย กินข้าวกับอะไร
บูตาลิคอปเตอร์เลยถึงเราบนอยู่นี่นะป้า
โอ้โหแล้วแล้ววันนี้จอมบุ๊กจะกินอะไรข้าวกับอะไรหมูอะไรอะ
หมูทอด
กินอะไรนะ
หมูทอด
หมูทอด
หมูทอด